สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดียามมื้อแลง
สวัสดียามมื้อแลง
เมื่อย
เมื่อย เป็นหยังคือเมื่อย
ไปลงไปสามเขาอีกพี่น้อง
โอ้ ลงไปสามเขาอีก
งวดก่อนที่สามไว้นั่น โอ้ ประสบความสำเร็จ มันงาม
ดำนาถุงน่ะ
ดำนาถุงน่ะ แต่ว่าตอนนี้เห็นหม่องมันว่างอีก เห็นหม่องหั้นมันประสบความสำเร็จ เลยไปเฮ็ดอีกมื้อนี้ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงแลง ปวดระเบิดพี่น้อง เดี๋ยวนี้ปวดขา ปวดขา แล้วยามเว็นก็ไปหาอีหลอกกับยาย
โอ้ ไปหาอีหลอก
มื้อนี้ทันได้เซาเมื่อยจักเทื่ออยู่มื้อนี้
เอ้ย
มื้อนี้ทันได้เซาเมื่อย แต่ว่าบัดนี้ผลของการทำงาน ก็เลยมีการว่า อันอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น เฮาทำงานเมื่อยแล้ว อีพ่ออีแม่ก็เลยกับคุณใหญ่เป็นตาฮัก
โอ้
ก็เลย
โอ้ย
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ถามหนึ่งเนี่ย คือว่า
เดี๋ยวให้เว้าสู่กัน
โอ้ เอาเว้าสู่กัน ยักก็ไปหาแม่เลย เว้าสู่กัน พี่น้องเพิ่นอยากเห็น
ทำงานเบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี้ คุณใหญ่เป็นตาฮักกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เลยทำอาหารพิเศษสู่กิน
แม่หยัง เฮ็ดอะไรกิน
อันไหนยาย อันไหน
ว่าไก่ชาววังว่าซั่นวังแบบไหนก็บ่ทันได้เห็น
เป็นแนวใด
ย่างไก่ชาววังครับ
ผู้ใดผู้เฮ็ด
ผู้ใดผู้เฮ็ด
อันสูตรพ่อโต้ง
โอ้ ผู้ใดเป็นผู้ปิ้ง
พ่อโต้ง
แสดงว่าใหญ่เป็นตาฮักบ่มีส่วนเกี่ยวข้อง
บ่ครับ บ่
ไปเปิดเบิ่งดูซั่นน่ะ เป็นจั่งใด
ไปก็ทันได้เปิดเบิ่ง บ่ว่าก็มานั่งเฝ้าอยู่นี่แหละนี่ ว่าสูตรไก่ชาววังว่าซั่น
ไก่ชาววังไก่ชาววัง
โอ้ โอ้โห โอ้โห เอาไปเป็นตาแซ่บแต่บัดนี้
อันนี้ไข่มันตินี่ นี่มันหยังนี่
โอ้ อัน
ว่ามันแก้ว
ติ
ห่วย
โอ้ย
ไก่คือจังย่างใส่ในหีบ
เออ
ไข่ไว้
เอา แสดงว่ามื้อนี้แม่ใหญ่เภาสิได้กินไก่ชาววัง
ไก่ชาววัง บ่เคย อยากกินลองเบิ่งว่าซั่น
โอ้ เอ้า แฟนคลับ FC เพิ่นถามว่าบ่ได้ไปกรุงเทพฯนำอันบอสติว่าซั่น
บ่ครับ เพิ่นว่า
มันหนักรถ
ไปบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
โอ้ มันหนักรถ
เพิ่นก็เลยบ่ทันอยากไปไกลแม่ครับ มันโรคมันบ่ทันหายเบิดเนาะ
เป็นโรคอีหยัง
เป็นหยัง
โควิดเด้
บ่แม่น เอ้า
โควิด โควิด
โควิด
โอ้ย
ซ้ำนี่มัน
ซ้ำนี่วิดบ่เห็น
เห็นเด้อ มันแล่นไกล
บ่เห็นดอกซ้ำนี่
แม่น
นี่คือว่าโควิดสิเหลียวเห็น
โอ้ ลืมบอกสู่พี่น้องมาฟัง ว่างหันได้ไปมอบเงินให้อีแม่ แม่ใหญ่บ้าน
บ่แม่ใหญ่บ้าน ร่วมสมทบ โอ้ สมทบทุนโรงทานเพิ่น
โรงทาน
โรงทาน แม่ลำเภาก็ไปบริจาคแล้ว ใหญ่เป็นตาย้าน
กับอีแม่ปี พ่อโต้ง
ก็พากันไป
ไปเฮ็ดแล้ว
ไปเฮ็ดแล้ว
ขอบ
บัดนี้อ้ายหนุ่มพเนจรจากนราธิวาส
มาเฮ็ดโรงทานให้
โอนเงินมาให้ไปเฮ็ด
500 บาทนะครับ มื้ออื่นเพิ่นสิยกฉัตร เจดีย์มหามงคลหยังก่อแม่ คุณยาย โอ้ คีตะหยังเกาะ
คีตะมงคล
เจดีย์มหามงคล อัน
คีตะ
รัตนคีตะมงคล
อยู่วัดบ้านเฮานี่พี่น้อง
ชื่อวัดว่าอะไรก่อนแม่
วัดโนน
วัดโนน
วัดโนนอ้อมแก้ว
อ้อมแก้วบ้านเฮานี่
ไปกู้มื้อกู้มื้อพี่น้อง ไปกู้มื้อ แต่ว่าบ่รู้จักชื่อวัด
อ่านซุมื้อแต่ว่าจำบ่ได้
อ่านซุมื้อ นี่ชื่อยาวพี่น้อง ชื่อยาวว่ามันสิได้ขี่รถนำอ่าน
ขอบคุณอ้ายหนุ่มให้ได้จอด
แม่นเด้ออ้าย
ปลอดภัย
แม่น อยู่รอดปลอดภัย ตลอดปลอดภัย ปฏิบัติหน้าที่ เราเป็นทหารพราน
เป็นทหารพรานอยู่นราธิวาส
อยู่นราธิวาส
จั่งใดก็
รักษาเด้อ
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักสมรักษาเจ้าได้
ครับผมนะครับ
ให้มีความปลอดภัยทุกสิ่งอย่าง
เอ้า แสดงว่ามื้อนี้พร้อมหน้าเฮียงตา สู่คู่สู่คน น้องสาม
น้องสี่ น้อง
น้ำโม อีพ่อใหญ่ อีแม่ แม่ยายเภา
เมียหลายก็ยังว่ามื้อนี้ตั้งแต่พัดตื่นขึ้น ทันได้เซาเมียจักเทื่อ ตื่นขึ้นก็ไปยามรอบ
โอ้
กลับมาจากยามรอบ ก็ลงไป อันสามเข้า ขึ้นมาจากสามเข้า ไปเก็บเห็ด เก็บอีหลอก
สาเหตุที่ว่าสิสามเข้าไว้ จารย์ต่ายกับแม่ลำเภาว่าเพิ่นลงป่าแล้ว ลงป่าแล้วสิไปอุบล
เฮ็ดบุญแล้ว ลงป่าแล้ว สิไปอุบลพาพี่น้องเฮาไปเก็บเห็ด
ไปอุบล ไปเก็บเห็ด
อยู่ทางพุ้นเห็ดออกว่า
เห็ดกำลังเริ่มออก แล้วก็วันเกิดวันที่ 21 มิถุนา สิไปสั่งจักรยานนะครับพี่น้อง คือสั่งใส่วันเกิดเจ้าของเลย ถือโอกาสร่วมทำบุญไปนำกันในตัวเลย หรือพี่น้องเอฟซีเฮาอยากร่วมทำบุญนำก็
บ่ทันปิด บ่ทันปิด
เฮ้ย บ่ทันปิดบ่
บ่ปิด บ่ปิด
บ่ทันปิดบัญชีครับ
บ่ทันปิดบัญชี
ใหญ่เป็นตาย้านบ่ให้นี่ก็คือมันละบ่สิบ่ปิด
ครับ
เดี๋ยวถามก่อน พ่อสิเมือบ้านอีก 2-3 มื้อสิเมือนำบ่
คือสิบ่ได้เมือ
เออ บ่เป็นหยัง
บ่ได้เมือ ให้แต่เงินก็ได้
ให้แต่เงินก็ได้ ซื้อจักรยาน
ให้แต่เงินค่ารถ
ลูกหนีหมดแล้ว
แล้วบ่
สิอยู่กับไผ
ให้เงินค่าจักรยานคันหนึ่ง ค่าน้ำมันไปกลับ 2,000
น้ำมันไปกลับบ่เบิดหลายดอก วางหมื่น วางหมื่น
เอาเจ้าเลย
บ่ได้เกี่ยวว่าซั่น
ขอแต่เงินไก่
เออ
ค่าน้ำมันไปกลับนี่ก็พอ
เดี๋ยวให้พ่อถามเนี่ย สิให้คันหนึ่งหรือสิให้ล้อหนึ่ง
คันหนึ่งครับ
โอ้ ให้คันหนึ่ง คันหนึ่ง 1,600 เด้
เออ
คันหนึ่ง 1,600
ครับ
โอ้ 1,600
คันหนึ่งเลยครับ
โอ้ ให้ 1,100 แต่ว่ามื้อมอบสิไปนำพ่ออยู่บ่
ไปครับ
ไป โอ้ พี่น้องไปนะครับ
ไปครับ
เพราะว่า
พ่อก็สิกลับมานี่นะ
แต่ว่าคันสิไปนำก็บ่ได้ว่า จังว่าถาม คันสิไปนำ คือสิไปบ้าน
หรือสิไปหาพ่อใหญ่ขุม
บ้านพ่อใหญ่ขุม คือสิไปจังได๋ก็อันนี้คือแจ้งให้ทราบ
บ่ทันไปดอก
โอ้ บ่ทันไปหาพ่อใหญ่ขุม
ครับ
บ่เป็นหยัง โอ้ บ่มีหมู่ อันยายบ่มีหมู่ เออ บ่เป็นหยัง อยู่เป็นหมู่ยาย
พ่อใหญ่ก็สิไปงานวันอาทิตย์
โอ้ ต่างคนต่างไป คือสาเหตุที่ว่าอันสามเขาไว้ กลับมาให้เขางามพอดี
แม่
ได้อยู่ได้กิน
แต่ว่าฟ้าวเฮ็ดน่ะล่ะเจ้าของกลับขึ้นมา
ฟ้าวเฮ็ดไว้ ข้าวเหนียวบ่ได้สามดอก เบิ่งแล้ว ข้าวเหนียวบ่ได้สาม แต่ว่าข้าวเจ้านี่คือเอาให้แล้วเสร็จสมบูรณ์เลย
เอาให้แล้ว คือความหมายบ่อยากให้ยายลงไปเฮ็ดหลายเจ้าของทำท่าของอยู่
แม่น คือ คันกลับมาก็สิอยู่ประมาณราวๆ ปลายเดือนมิถุนา
แม่น
ได้จักรยานคือสิกลับช่วงนั้นพอดี
คือได้จักรยานก็คือกลับ
คือสิมาพักอยู่นี่จัก 2-3 มื้อก่อนสิไปชัยภูมินะครับพี่น้องหรือพี่น้องเอฟซีเฮาอยากร่วมทำบุญนำ
แม่น
รอๆ อีกสัก 10 กว่ามื้อ คือวันที่ 20 ไปฮอดสิ้นเดือนนี่ละ มีโอกาสอยู่เดือนหนึ่ง
ค่ะ
ผู้ 10 บาท 20 บาท
แม่น
ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 092 754 2846
มื้อนี้อีหล่าอยู่
อยู่ไส ภูเก็ต
ภูเก็ต อีหล่าน้อย
อีหล่าน้อย
น้อย คนนั่น
ตระการพืชผล
คนอุบล คืออาจารย์ตายก็โอนมา
1,000 บาท
1,000 บาท
แล้วก็อีแม่อยู่ทางเชียงใหม่ อยู่อำเภอก็สันทราย
คือว่าสันทราย
อำเภอสันทราย
ค่ะ
อีแม่ลาวเป็นคนขอนแก่น แต่ว่าลาวไปมีครอบครัวอยู่พุ้น ลาวโอนมาซอยลูก 500 บาท ให้อีแม่อายุมั่นขวัญยืนกับลูกสาวนะครับ
จ้ะ
ตลอดปลอดภัย
บอกเอาที่อยู่
นั่นล่ะ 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 ผู้เดียวกัน
แม่น ผู้เดียวกัน
แล้วอีแม่ลาวสิฝากของมาให้นำนะครับ ฝากของมาให้
ลาวสิฝากของมาให้อีแม่ปีพร้อมว่าซั่น
ผมผัดบ่ฮู้จักชื่อแม่ปีนามสกุลหยัง ได้บอกเอาลงชื่อแม่ลำเภาเลยว่าซั่น
ก็ได้ดอก โอนลงมา
ขอบคุณอีแม่นะครับ
ขอบคุณอีแม่
แม่นครับ
ขอบคุณอีแม่ ขอบคุณลูกสาว
ขอบคุณลูกสาว
และขอบคุณเอฟซีทุกๆ คนที่ร่วมสมทบทุน
ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะครับ
จักรยาน
ผมคาดเบิ่งอยู่นี่สิได้อยู่ประมาณจัก 29 คันหรือ 30 คัน สิอยู่ประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าที่แรกว่าสิเอารุ่นมันถูก แต่ว่าเฮาก็ไปเบิ่งแล้วมันก็
มันบ่มี
มันมีแต่ว่ามันจั่งใดล่ะ เฮาอยากได้รุ่นดีๆ ให้น้องๆแน่
แม่นครับ
ก็เลย
คือราคา 1,600 บาท
1,600 ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ หรือสิเกินนี่ก็บ่จัก หรือสิต่ำกว่านี้ก็บ่จัก
ต่ำกว่านี้ก็บ่จัก เพราะว่าเฮาก็ติดต่อไปทางร้านเพิ่นไว้แล้ว
แม่นนะครับ เพราะว่าได้เบอร์โทรติดต่อแล้ว คือเพิ่นว่า
ที่แรกว่าสิเอาจักรยานญี่ปุ่นนี่พี่น้องเป็นมือสองอยู่
แม่น
แต่ว่ามันยังดี
แข็ง
มันแข็ง
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
แต่ว่าพอเฮาไปติดต่อเพิ่น เพิ่นเลยว่า
มันต้อง
มันต้องได้เอามาแล้วมาซ่อมมาหยัง
มันสิบ่ได้รุ่นเดียวกัน มันสิบ่ได้รุ่นเดียวกันนะครับ
ก็เลยอยากได้แนวดีๆ ไปน้องๆ ล่ะ
แม่นนะครับ
แต่ว่า อุ้ย อย่าบอกจากไฟก่อน อย่าบอก โอ้ย จะมานั่งเป่าไฟอยู่ก็ได้เดือนนะ
เออ พี่ละ เออ คิดอ้างแต่ว่าสิได้กินไก่ชาววัง
เนี่ยก็แตก
เออ อีแม่ว่าอยากไก่ชาววังพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวเบิ่งไก่ เอาพริกขึ้นมาแล้วพี่น้องบาดนี้ โอ้ย เอาเพิ่น เฮามาปิ้งเองบ่แม่นี่
เอง
โอ้ มาปิ้งเอง
โอ้ คักกว่า
หมักเอง ปิ้งเอง
ไก่คักกว่าชาววังหมดตัวนี้
ไก่ชาววัง
ไก่ชาววัง แต่ว่าคักกว่าชาววัง สูตรของอีพ่อโต้ง
โอ้ สูตร โอ้ อีพ่อเป็นผู้หมัก
สูตรของอีพ่อเราก็แล้ว ทุกเอาเตี้ย
เอฟซีว่าพระ
สุกแล้วล่ะ เอาไปกลางๆ เนี่ยนะ
โอ้ บ้านเฮาบ่มีขาย มีขายแต่อยุธยา นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งจักรยานก่อน ที่แรกผมว่าผมสิไปสั่งของญี่ปุ่น แต่ว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ พับได้ แต่ว่าบ่มีเกียร์ ราคามันอยู่ประมาณคันละ 2,000 แต่ว่ามันต้องได้สั่ง มันสิบ่ได้เกรดเดียวกันเนี่ย อันนี้มันเป็นของไทย อันนี้ของยายครับ นี่ของอีแม่ปี ผมเอามาแต่อุดรให้ยาย <laughs> ของอันน้องเอ ซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้อีแม่
แต่ว่าคันแม่นได้ของญี่ปุ่นนี่
แต่ว่าคันได้ของญี่ปุ่น มันสิความสูงส่ำนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่า
แต่ว่ามันสิแน่นหนาถาวรกว่ากันขี่ไปมันก็สิเซา
ครับ แต่ว่าราคามัน 2,000
แม่น แต่ว่าอยากได้อยู่เด้
อยากได้อยู่
แม่น 2,000 แต่ว่าก็อยากได้อยู่
อยากได้อยู่
แต่ว่ามันบ่ทัน
บ่ทันนะครับ เพราะคุยกันช้าโพด
แม่นเอามา แม่นเอามาก็สิบ่รุ่นเดียวกัน
แม่น
มันก็สิมีราคาหน่อย ราคาหลาย ราคาหน่อย
แม่น
แม่นพ่อก็เลยว่ามันย้านเพิ่น
เทิงย้านพี่น้องเฮาว่าเป็นของมือสอง
จ้า ย้านพี่น้องว่าเป็นของมือสอง
แม่น
ก็เลยไปซะ ก็สิไปเอาพุ้นล่ะ
สิไปเอาพุ้น
ติดต่อไว้พุ้นล่ะ
หม่องติดต่อไว้อยู่ทางพิบูล ก็สิเอาขึ้นมาเลยนะครับ
เอาขึ้นมาเลย
เอาคือถือโอกาส
พอดีก็ถือโอกาสลงไปเอารถแม่ลำเภาพร้อมอยู่อุบลพุ้น จอดไว้พุ้น อันเอาผ้าปกไว้ ลมแฮงหลายมื้อนั้นผ้าขาดเบิดแล้วว่าซั่น
เบิ่งเอาตัวรถไปก็ได้
โอ้ย นั่งเฝ้าไฟอีหยัง ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เอ้ย เหงื่อฝนเหงื่อไฟเลยครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เอิ้นพี่น้องเพิ่นมากิน
ไก่ชาววัง แม่นนะครับ
พี่น้องมากินข้าว
กินข้าวนำกัน กินข้าวฮ่วมปลา
อาหารชาววัง
นี่กินปลาฮ่วมห้วย
ค่ะ ค่ะ
นำกันนะครับพี่น้อง เอ้า หรือพี่น้องเฮาอยากร่วมทำบุญนำกัน ผู้ 10 บาท 20 บาท ยังมี
ค่ะ
ยังคือกะฮอดสิ้นเดือนพอดีเลยนะครับพี่น้อง ครับ 0927542846 ใกล้มื้อหม้อ หม้อจ่อเข้า <laughs> จ่อเข้ามาแล้ว โอ้ย ปากเบี้ยงซ้ายนี่ หลายคลิปแล้วเด้พี่น้องนี่
ทำงานเบิดมื้อหลายเป็นเมียๆ ล้า
ๆ ลอยขาเลยพี่น้องเนี่ย เอ้า สามข้อกับแม่ลำเภา
เดี๋ยวแม่ลำเภาอันไปอัน เปิดไฟให้กันหน่อย
โอ้ คราวเดียว สัตว์เลี้ยงที่น่ารัก
สัตว์เลี้ยง เพราะว่าอันบ่ลืมเปิดไฟไว้
<laughs>
สมมุติว่าอันเฮาบ่เปิดไว้มันสิบ่ออกมาจากอันป่าบักแฟง
โอ้ โอ้ โอ้
แป๊บนึง แป๊บนึงพี่น้อง
โอเคครับ นะครับ อ้าว ไก่ชาววังมาแล้วพี่น้องบ้านนี้
กินมึงไว้
เอาครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา นะครับพี่น้อง อ่ะ นั่งกิน กิน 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 มา ไอ้น้อยๆ เข้ามาลูก เข้ามากินเลย เข้ามากิน แม่จะไปเปิดอันไฟให้ไก่น้อย แม่ยายเผาเราอันห่วงสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเรา พี่น้อง ไก่ชาววังกินกับข้าวสวยครับ สุดยอดเลย มื้อนี้ก็สามข้าวเจ้าแล้วพี่น้อง สามข้าวเจ้านะครับ สามข้าวเจ้า
เอาเส้น
ฮะ ลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง มีหยังนี่แม่นี่
ผัดเครื่องในไก่
โอ้ ผัดเครื่องในไก่
ผัดกะเพรา
อ่ะ อันนั้นแจ่วครับพี่น้อง ไก่ชาววัง สูตรอีพ่อโต้ง
แนวมันมีตอน
อีพ่อเราเว้าอยู่มื้อนั้น มื้ออีแม่ถืกเลขแล้วว่าได้ซื้อไก่ชาววังว่าซั่นแล้วว่า ได้กินสมใจอยากครับพี่น้อง นะครับ อ่ะ ลุย
อิหยัง
<laughs> ไก่บ้านหรือไก่อันนั้นเนาะพ่อนี่
ไก่สามสายพันธุ์
โอ้ ไก่สามสายพันธุ์ สามสายเลือด โอ้ สิว่าบ้านก็บ่แม่น สิว่าไก่พันธุ์ก็บ่แม่น โอ้ ไก่สามสายพันธุ์
ไก่รวม ไก่รวม
โอ้ ไก่รวมนะครับ เอา เอา
ครับ
โอ้ สาเหตุที่ไอ้ใหญ่เป็นตาย้านบ่ได้ไป พอนึกว่ามันไปอันทำเวียก บ่ได้ไปทำเวียกนำหัวหน้าเพิ่น หัวหน้าไปจักมื้ออันเล็ก
สามมื้อ
สามมื้อ โอ้
บ่มีแฮง
บ่มีแฮง เออ นี่ โอ้ อันนี้ที่ผู้ว่าอันแม่ว่าไปฉีดยาน่ะ เป็นอิหยังก่อ
อยู่ซื่อๆ เมื่อยลง เมื่อยลง
โอ้ อยู่ซื่อเมื่อยลง เมื่อยลง โอ้ รักษาสุขภาพเด้อ รักษาสุขภาพเด้อ
เมื่อยลง แม่ว่าไปฉีดยาบำรุง
เอา ฉีดแล้วอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน กลับมากับข้าวเฮางามพอดีนะครับ เดี๋ยวลูกสิไปเอาจักรยานก่อนนะครับ เอาจักรยานก่อน มาให้ลูกเต้า พอถือโอกาสลงไปพอดีเลย ได้เยี่ยมยาม เฉพาะภารกิจเวียกงานการสร้างทางนี้ก็แล้วแล้ว หว่านข้าวหว่านน้ำก็แล้ว สามไว้ให้แล้ว บ่ต้องไปห่วงมันดอก แล้วแต่ฝนล่ะสิลงมา เพราะว่าซุมหว่านไว้มันก็เกิดหน่อขึ้นแล้วนะครับ เฮ้ย แม่หยังแม่
พ่อนั่งนะ
ปลาเด้
โอ้ย ทีแรกว่าสินึ่งปลา <laughs> อ่ะ
นี่ไม่ก็เดี๋ยวมาใส่
เอา มื้ออื่นเช้าค่อยนึ่งก็ได้ดอก
มันจ้าเราจะเปลี่ยนเมนู
โอ้ <laughs> พี่น้องเอฟซีเพิ่นว่าอยู่ เด็กๆ ไปไสเบิดว่าซั่น ยามมื้อเช้าเขาเด็กๆ ตื่นสวย
ตื่นสวย นอนดึก
ตื่นสวย เออ นอนดึกตื่นสวย กะเทยหุ่นดี อำนวยสิน <laughs> ก็เลยบ่ได้กินข้าวพร้อมหน้าเฮียง แต่ยามเช้าสิมีแต่พ่อใหญ่ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เภา พ่อใหญ่ตาย กินข้าวนำกัน เด็กๆ กะนะโมก็ไปนอนนำแม่ สามก็มาสวยนี่นะครับ บ่เป็นหยัง
เขาเจ้าสิถามว่าสามนอนไส สามนอนสำนักงาน
สำนักงาน จ้ะ ย่างลัดป่า โอ้ย บ่มีป่า เซามีป่าแล้วนะครับ เซามีป่าแล้ว เอ้า ขอบคุณพี่น้อง อ่ะ กินข้าวนำกันครับ ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับ คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆ ครอบครัวสุขสันต์ พ้อกันนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ